สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันทนาชินขุนทศนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเริง ตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ขอแนะนำบุคลากรที่นำมาจัดนิทรรศการในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ คุณครูชัยกรศรีบุญเรืองค่ะ และท่านที่สองนะคะ คุณครูสรัญญาจันทร์ขุนทศค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณครูบุษยาพิมพ์ทองค่ะ ก็ขอ ต่อไปนะคะ ขอแนะนำคุณครูสรัญญานะคะ จะได้นำเสนอผลการนำนวัตกรรมมาจัดนิทรรศการในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาจันทร์ขุนทศค่ะ ครูผู้ช่วยจากโรงเรียนบ้านมะเริง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ค่ะ นวัตกรรมที่เอามานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือนวัตกรรมการบูรณาการแบบข้ามศาสตร์ รายวิชาภาษาไทยค่ะ บูรณาการร่วมกันกับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่นำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคำราชาศัพท์กับคำสุภาพค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้คำราชาศัพท์ค่ะ ความหมายรวมไปถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดต่างๆ ด้วยค่ะ อาทิเช่นนะคะ หมวดครอบครัวค่ะ หมวดร่างกาย หมวดกริยาอาการ รวมไปถึงคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดของพระสงฆ์แล้วก็คำสุภาพด้วยค่ะทางนี้นะคะก็จะเป็น ผลงานของนักเรียนค่ะ ซึ่งคำราชาศัพท์เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้จากวรรณคดีไทยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวช่วยที่ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือทางโรงเรียนเนี่ยคุณครูหนึ่งท่านเนี่ยสอนทุกวิชาค่ะ การเรียนรู้แบบบูรณาการข้ามศาสตร์เนี่ยก็เป็นการช่วยประหยัดเวลาในการสอน แล้วก็เป็นแนวทางที่ดีอีกทางหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ